สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องเป็นที่รักจริงครับวันนี้พบกันตอนค่ำๆนะครับ หลังจากที่ผมบ่ได้ ลงคลิปหลายมือแล้วครับย้อนว่า อยากนำเขานะครับเฮ็ดเขาเฮ็ดหน้าหลายอย่างครับ หลังจากฝนลงแล้วครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตแน่ครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับ เอฟ ซี กระต่ายเนาะ ตอนค่ำนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิให้อาหารก่อนครับ แล้วก็สิมาสร้างความคุ้นเคยกับกระต่ายอ่า หน่อยซุมนี้ครับนี่ อ่าซุมนี้ครับ ซุมนี้นะครับเพราะว่า อายุสองเดือนแล้ว ก็คือ มันยังบ่เชื่องนะครับบ่คุ้นคน เดี๋ยวสิสร้างความคุ้นเคยครับก็คือ เอ่อจับเขาดุๆครับ เดี๋ยวให้อาหารก่อนครับผม คืออาหาร ช่วงนี้อาหารหมูครับอาหารหมูนี่สิ อ่าราคาแพงหน่อยครับผมก็เลย ให้เป็นอาหารงัวครับตอนนี้อาหารงัวขุนครับ ก็ถือว่ากินดีนะครับ ให้อาหารก่อน นี่ หิวครับช่วงนี้ก็ค่ำแล้วก็หิว ซุ่มนี้ครับยังบ่เชื่องซุ่มนี้อายุสองเดือนครับ รุ่นราวคราวเดียวกัน ให้กินก่อนครับหิว ตอนค่ำนะครับแสงก็อาจสิบ่พอครับให้เบิ่งตัวนี้อ่าดำภูพานสองครับ ตัวที่ดิ้นเมื่อกี้ล่ะไว้จับมาโชว์ซั่นดอก เออ ตื้อขนาด มือเดียว แข็งแรงเป็นพอพอพันธุ์ได้ดีครับตัวนี้เป็นพอพันธุ์แล้วครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ ยังบ่เคยมีลูกครับ เพศแม่ ก็ปล่อยลงพื้นครับ เพราะว่าให้มันอยู่กับธรรมชาติแน่ ก็ลุ้นอยู่ว่าสิมีลูกได้บ่ เดี๋ยวให้อาหารครับ เอาดี อ่าให้อยู่ตัวเดียวครับอยู่กับธรรมชาติ อ่ามันบ่บ่มีลูกจักเทื่อ อายุก็ เกือบปีแล้วล่ะครับ เท่านี้เนาะ อัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องบ่มีหยังดอก อ่าให้น้ำให้อาหารแล้วครับก็จับตายเด็กนี่มาสร้างความคุ้นเคยครับให้มันคุ้นมือคนครับ จับยากนิดหน่อย ลูบครับ ลูบ จับมาลูบครับลูบเป็นเนี่ย ให้มันคุ้นคน ครับมาที่ละโตครับ ลูบไปลูบมาแล้วก็ว่าง ครับผม ดำภูพานนี่ ลูกแม่นิวซีแลนด์ครับแม่นิวซีแลนด์พ่อดำภูพาน อายุสองเดือน คอกนี้ได้ อ่าเจ็ดโต ครับเหลือสาม ออกออกมาได้ดำตัวหนึ่งครับส่วนมากก็สิเป็นขาวหมด ขาวนี่ก็ ตีเป็นนิวซีแลนด์นะครับ ก็ถือว่าตลาดก็ยังต้องการครับนิวซีแลนด์ ไปไป พักผ่อนพักผ่อนนี่ครับให้พักผ่อนครับปลดละว่าง อันนี้ อันนี้คือพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ดำ แต่จะศูนย์ นะครับตัวนั้นตัวนั้น รอคลอดวันที่สิบห้าหรือสิบหกนี่นะครับประมาณนี้ ผสมแล้วครับอ่าสีปลาครับผม อันนี้รอผสมอายุยังไม่ครบกำหนดนะครับเพศ เพศอ่าเพศเมียได้จากภูตะวันฟาร์มนะครับนี่ อืม ส่วนนี้ ส่วนนี้อ่าสีมืดแน่นะครับอ่า กะ มื่นตาแล้วครับอายุ อ่าสิบกว่ามือเนี่ยมื่นตาแล้ว อ่า ครับผม อันนี้ผสมแล้ว นะครับผสมแล้วเลี้ยงลูกอยู่ ครับ ก็อัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ช่วงนี้ยุ่งๆนะครับยุ่งน้ำให้น้ำหน้า ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดติดตาม